สวัสดีนะครับ FC นะครับ
บรรยากาศหน้าหวาน
เข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับ วันนี้
หาตัวยาก
ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ
แก่มาแล้วออกจากป่ามาแล้ว
จะปรากฏ
นี่
บรรยากาศหน้า
ตัวได้
ฮะ
หวาน
นะคะ
สวัสดีพี่แดง
มาเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีตัวเอง
พี่แดง
หืม
เดี๋ยวผม
พี่แดงพี่แดงบอกหน่อยว่าวันนี้ไม่มีตลาดนะ
อ๋อวันนี้ไม่มีตลาด
เออเออเออมามายังไงอะ
เหรอ เห็นมากันอกไหมเขาติดใจติดใจอยู่นะ
ใจติดใจ
แต่ติดใจอยู่
เออ
ใจกอกเสน่ห์แรง
นะ ใจเย็นๆใจเย็นให้ให้เตรียมตัวไปผลิตให้เยอะๆเอามาเป็น
ใจ ครับ
อ่า
เป็นไอ้นี่เลยเป็นไอ้กล่องเลย
เป็นรถสิบล้อ
อ่า
อ่า
เลยเอามารถสิบล้อเลย
รถสิบล้อเลย
นะ
พี่พี่แดงผมผม
ใช่ไหม
ฮะ
เอาจ่ายตังค์ป้าซอไว้นะให้พี่แดงกินข้าวฟรีมื้อหนึ่ง
เหรอโอ้โหนี่อุตส่าห์นะโอ้โหนี่
ว้า ว มีแต่พี่แดงเหรอมันไม่ได้หมดแล้วเนี่ย
ได้หมดได้หมดค่ะได้
เป็นไง เออ
ได้
หมด
ได้หมดนะเห็นไหม
หมดนะ
ก็สอบคิดมาเลย
ครับยอดขายปังเลยครับทะลุถล่มทลายทะลุทะลุทะลวงทะลุทะลวงเพียง
นี่ยอดขายมันได้ใช่ไหมเราก็ช่วยกันอุดหนุนใช่ไหมล่ะช่วยกันโปรโมท
อ่า ใช่
ใช่
อ่ามันจะได้
อ่านี่ครับนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์
ขายได้ดีๆนะครับเนาะ
ได้เพราะใครได้
อันนี้น่าจะซอจะทำข้าวมันไก่ไก่ทอดค่ะ
อือฮึ อ่า เห็นไหม
น้ำใจ
สนับสนุนจะซอ
น้ำใจ
น้ำใจ
ด้วยนะคะ
น้ำใจ
ให้กันเท่านั้นเอง
เนี่ยเห็นไหม
ถ้าน้ำใจให้กัน
แต่เราต้องย้ายมา
น้ำใจให้กัน
คนละมื้อ
เราต้องย้ายมาตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ
ย้ายมาหน้าบ้าน
นี่
อ่า
ยายซอเลยค่ะยายซอต้อนรับ
มีเมื่อกี้ผมให้ต้นไปห้าร้อยนะ
เหรอ
ค่ะ
ให้ผมให้ต้นไปห้าร้อยเมื่อกี้
เอ้า ค่าอะไรเนี่ย
เอ้ย
ฮะมันทำหาย
ค่าอะไร ฮะ
มันทำหล่น
เหรอโอ
มีตังค์อยู่ห้าร้อย้ทำหล่นน่ะ
ทำหล่น
ผม
แล้วหล่น
โอ้โ
เอ้าหล่นตรง
เจอ
ห
ไหน
หล่นตอนมันนอนน่ะน่ะ
ลงนอน
ตรงตรงที่ผมไลฟ์สดนั่นแหละ
เหรอ
เอาแล้วใคร
โอ้โห
แล้วใครอยู่แถวนั้น
พี่แดง
นี่ไงพี่แดงเก็บได้
อ๋อพี่แดงเก็บได้
โอ้นี่เขาเก็บได้เนาะโอ้โ
ผมเห็นเนี่ย
มันบ่นอยู่เมื่อเช้านี่ไม่มี
ห
ผมเห็นอยู่ว่า
ตังค์
ตังค์เยอะเกินเนี่ย
ถ้าถ้าไม่ใช่ทัพภูถ้าไม่ใช่ทัพภูก็พี่แดง
เออ
ผมถามป้าซอป้าซอบอกทัพภูเอาเงินเหรียญมาจ่าย
อ๋อ มีเงินเหรียญเนาะอ่า
อ่างั้นต้องเป็นของต้นแน่เลย
ก็บอกว่ามีอยู่สองคนนั่นแหละ
ใช่ไหม ถือว่าโชคดีมากเลยนะเนี่ย
เออแล้วบอกว่า
ไม่เจอมิจฉาชีพ
มันน้อยไป
มันน้อยไปไม่เอา
โอ้มันน้อยไปอ๋อ
เออ มันน้อย
มันน้อยเนาะ
ห้าร้อยน้อย
ไม่
อ่า
ทำไมแมงเอา
ไม่แต่ว่าที่นี่ปกติจะ
เอาตังค์เหรียญมาจ่ายแต่ไอ้ต้นน่ะ
ทีหลังลืมสักล้านหนึ่งนะ
จะ
มัน
โอ้โหเป็นไงโอ้โห
อะไรอะไรก็ตามที่มาที่หล่นอยู่
ล้างมาจากไหนเนาะ
ฮะ
แถวนี้ก็จะไม่ค่อยหายหรอก
อ่า
อืมเรา
อ๋อใช่ไหม
อืม
เรารู้
ประจำประจำ
เออ
อือหือ
จะมีเอ่อคนเก็บไว้อยู่แล้ว ไม่ค่อยมีอะไรหาย
ถ้า ห้าร้อยเขาใช้เป็นอาทิตย์
อืม อ๋อใช่ไหม
อ้าวจริงไง
เหรอ
ใช้เป็นอาทิตย์
โอ้ใช้เป็นอาทิตย์
เออป่านนี้ก็
ป้าแดง
เลยเหรอ
ว่าจะกลับบ้าน
มีกี่วัน
ฮะ
น่ะ
เลิก
ห้าร้อยกี่วัน
นี่
ไม่กลับ
ห้าร้อยเหรอโอ้ย
อ้าวป้าดาว่าจะกลับเมื่อเช้า
พี่แดง
ห้าร้อยหลายวันอยู่
เนี่ย
ไม่
สอง
ยิ่ง
กลับแล้ว
สองวันสามวัน
ยิ่ง
อ่ะจริงอ่ะ
นู่นละอ่า
ยิ่งรู้ว่ามันเป็นของบ่าวต้นผมยิ่งไม่อยากได้
อ่ะผมใช้ไม่ค่อยเปลืองมากนะ ถ้าไม่ออกไปตลาด
เอาไว้มันไปซื้ออินซูลินมาฉีด
เหรอโอ้โห
จริงอ่ะ
อย่าพูดผิดนะ
เฮ้ยอิน
อย่าพูดผิดนะ
มันฟอร์มาลีนนะพี่
เออ
อืม
มานาบอกฟอร์มาลีนนะ
ผมผมลืม
อ่า
อินซูลินใช่ไหม
พี่มานาบอกเอาฟอร์มาลีนมาสีนะ
เนี่ยไม่
ฟอ
พี่มานา
ไม่นั้นก็
ร์มาลีนก็ตายนั่นน่ะนะ
ไม่ไม่ไม่
ตายดิ
เออการเน่าน่ะดิ
ถ้าผมถ้าฟอร์มาลีนก็คงจะเป็นโจทย์คุณน่ะเนี่ย
อ๋อเขาเรียกอีอินซูลิน
คนไหนล่ะโจทย์เยอะเหลือเกิน
เยอะ เยอะ
เหรอ
ผมโจทย์เยอะคนไหนอ่ะ
เยอะ ชวนผมไปไหนผมไม่ไปด้วย
โอ้โห
ผมกลัว
เหรอ อือหือ
เดี๋ยวยิงผิดตัว
ยิงผิดตัว
ผมกลัว
ยิงผิดตัว
พี่แดงไอ้เตี้ยสิ
นะ
อ้าวร้อนน่ะน่ะ
โอ้มันตายมันตาย
ค่ะ
เอาตายเหรอ
มันตาย
นั่น นั่นคือหมามีความสุขนะ
หมาที่ไหนอ่ะ
นั่นเหรอ
หมาถ้านอนหงายท้องนี่คือหมามีความสุข
กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
นั่นนะ
อ่ะจริงอ่ะ
อ๋อ
บ้านผมเป็นสิบ
นอนนะนะ
หมาชาวบ้านทั้งนั้น
เหรอ มันนอนแบบนี้หรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่ตีลังกา
ฮะ
เนี่ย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 
เป็นเปรต
เหรอ
ก็มีความสุข หมามีความสุข
อ๋อ หมามีความสุขโอ้เพิ่งเห็นนะ เอ เห็นมันนอนประจำ โอ้ นี่ก็รื้อแล้วนะครับ FC มาดูนะครับว่ารื้อแล้ว
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เพิ่งมาดู
โอ้โฮ
พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
พระอาทิตย์ไม่ตกดินไม่ออกมา
ไหนมื้อเช้าก็ออกมาแล้วเออ
เหรอ
มาแล้ว โอ้ ผม โหลดคลิปอยู่ เออ
คิดตั้งแต่เมื่อวาน
จนนี่จนผมจะกลับบ้านแล้วพี่แดงเพิ่งออกมา
โหลดคลิปอยู่ เหรอ
ใช่
อันนี้เราเคยเห็นสายัณห์ สัญญาไหม
เคย
เวลาออก ออก ออกไอ้หน้าเวทีเนี่ย
อ๋อ
มันจะช้าที่สุด
ไม่ไม่ต้องไหวแล้วหัวสายด้วยเนี่ย
มาอย่างงี้เลย โอ้โฮ
อืม
ฮะ อย่างงี้ ฮะ
อี
โอ้โฮ
ตัดออกไหม มีลำไหมล่ะนี่มีลำด้วย
ไม่ต้องการหรอกหนูพูดแย่
เหรอ
ไม่เอา
ไม่
ไม่เอาคลิปลำไม่เอามีลำ
อ้าว คลิปรำอีกเหรอ
มีลำเดินห้าโมงลำไหมล่ะ
มีเหรอ โอ้ 5 วงมีรำอีกเนาะ
ห้าโมงมีลำเหรอ
โอ้โฮเออ มีรำ
อ๋อเหรอ
เห็นไหม มันเริ่มครึกครื้นขึ้นมาอีกแล้ว
เออเริ่มเพื่อคืน
เริ่มครึกครื้น
ใช่
ก็
เดี๋ยวตรงเนี้ยรอให้เสร็จก่อนนะ เพราะว่าเนี่ย ๆ เห็นไหมที่ ที่เวทีตรงนั้น
เหรอ
อ๋อตรงนั้นมีเวทีเหรอ
มีสิ
ไปพาไปดูหน่อย
เอาไปดิ สิไปๆ
ไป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 
เวทีอะไรพี่ เวทีอะไรอ่ะ
ๆเวทีรำ
เวทีหมอลำซิ่ง
ระวังเด้อพี่แดงหลอกเด้อ
เออ อ้าว เดี๋ยวจะพามาดู
โดนหลอก
อ่าพี่แดงชอบหลอกเด็กแน่ๆ
นะครับ
ใช่ไหม
โอ้โฮ
อ่าเด็กก็หลอกผู้ใหญ่ก็หลอก
เหรอ คุณเคยเห็นอะไรมั่งหรือเปล่า คุณไม่เคยเห็นน่ะสิ คุณต้องมาดู
ไม่เคยหรอก
โอ้โฮ อ่า เดี๋ยวจะพานะครับเนาะ
ให้พี่แดงหลอกหน่อย
ให้พี่แดงหลอกพาไปดู
อืม
รู้ว่าเขาหลอกก็เป็นใจให้หลอก
อา มาดู ดอกไม้ที่คุณไม่เคยเห็นนะ สวยมาก
จริงเหรอ
อา
โอ้ อย่างนี้เหรอ
อา
ว้าวไม่เคยเห็นนะเนี่ย
นี้เราจะรำเราจะรำตรงนี้ต่อไป
ใกล้เลขออก
อืม
เราจะรำตรงนี้เนี่ย ที่ ที่ตรงนี้ที่ศาลเนี่ย
เหรอ
ด้วย
โอ
กวาดแล้วก็จะมีที่รำ
้ใกล้เลขออกแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ
อา เนี่ยจะมารำตรงนี้
ตั้งนานหรือยังล่ะพี่แดง
ฮะ
ตั้งนานหรือยังศาล
น นานแล้วนะ
ตั้งแต่ผ่าตามั้ง
ไม่ แต่ว่าก็ไม่นานเท่าไรหรอก แต่ว่าก็นานอยู่หลายเดือนแล้วล่ะ
เพราะว่าผ่าตาเดือนมีนา
เนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาดูเนี่ย ดอกไม้เนี่ย โอ้โฮ เนี่ย ดอกนี้สวยมาก เขาเรียกว่าดอกกระเจียว
อ๋อ
อะไรนะ
เห็นไหม
อันนี้ปลูกไว้
อะไรนะ
นี่ทุ่งดอกกระเจียว คุณไม่ต้องไปดูที่ชัยภูมิ
ทุ่งดอกกระเจียวไม่ต้องดูที่ชัยภูมิ
อ๋อ
นี่นะ
นะคะ
ผม ผมฟังผิวเผิน
ครับเนาะ อา เห็นไหม
ผมคิดว่าดอกไอ้นั่น
เห็นไหม
นี่นะคะ
โดยธรรมชาตินะ
เออ นี่นี่เอาไปจิ้มน้ำพริกนะ
กินได้ด้วยเหรอ?
จิ้มน้ำพริก
โอ้ยนี่ไม่ได้แล้วบานหมด
เหรอ?
หื
แล้ว
ไม่ ๆ อันนี้มันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ไม่ไอ้นี่เลยนะ
เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก
อ๋อ อันนี้คือเขา
มันเป็นดอกกระเจียว คล้าย ๆ ดอกกระเจียวป่าหรือ
อย่างนี้อย่างนี้มัน
ดอก
ดอกกระเจียว
ธรรมชาติจริงๆนะ
ไม่ใช่ดอกกระเจียวป่าสิ
ไม่ใช่ดอกกระเจียวที่กินได้นะ อันนี้คือ
เอออันอัน
เหรอ
ดอกไม้
ใช่ มันไม่เหมือนกันนะ อันนี้มันใบไม่เห็น
อืม
ไม่ ไม่เหมือนกันอย่างที่เขา ไอ้อยู่ที่ ที่นู่นนะ
เขาจะไม่ร่วงไม่โรยใช่ไหม
จัตุรัสหรือที่อะไรทางนู้นน่ะ
มันล่มดีนะพี่แดงมัน
เขาจะอยู่อย่างนี้
ร่มนะ
มันมีบรรยากาศ
นี่แหละ ที่นี่เลยที่เนี่ยที่
บรรยากาศดี
ที่ต้นกำเนิดของ ของบารมีของปู่ของอะไรก็อยู่ตรงนี้หมด
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม
เหรอ
ใช่ นี่เลย
อืม นี่ดิมีมาลัยมีอะไรมาคล้อง
อา เห็นไหม เดี๋ยวต่อไปนี่ก็จะมีนะ มีครบทุกอย่างอยู่ตรงนี้เลยอะเอาง่าย
เหรอ
ๆ กว้างขวาง เดี๋ยวต่อไปเขาจะทำลานตรงนี้ใหญ่เลยล่ะ
เหรอ
อา ใช่
เออนี่ผมว่าเอาเขามาทำหลังคาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ้าว เห็นไหมมีหลังคาด้วยนานมาแล้ว
ก็ตั้งแต่เราผ่าตาแล้วก็ไม่มาไง
อืม ผมไม่รู้
นานแล้วด้วย
ก็ไม่มา
แล้วเนี่ย
นานแล้วตรงนี้
อุ้ยตกข่าวนานจังเลยเรา
อืมนาน
ไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่อง
เหรอ
ตกข่าวนานจังเลย
โอ้โฮ นี่เนาะ
เอาละได้มาหาเลขกันบ้างนะ
อามีได้เลยเนี่ย
ส่อง ที่นี่เรามาส่อง
อ๋อ
ศาลตายายอะ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
โอ้โฮ
มาส่อง
โชค
เป็นไง
แล้วสา
ดีได้โชคร้ายเสีย
ธุ ตายาย
เนี่ยเขาก็มารำหลายครั้งแล้วที่เนี่ย
เหรอ
ใช่
ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธา
อาใช่
ดูขอสามตัวนะคะ
อ่า ฮะ
อืม มันต้องปัดหน่อยนะ
เออ
อา แล้วมันจะดูน่า
ใช่
อื
ใช่
กวาด
มดีแล้วดีแล้วทัพภู
เออกวาดให้มันเตียนแล้วนอนนี่แหละครับปู
เออเห็นไหม
นอนนี่เลย
อื้อฮือ
เผื่อจะได้
นี่นะคะทัพภูทำความสะอาดบนรอบๆ
ตัวเลขบ้าง
จริง ๆ มันต้องกวาดทุกวัน
ศาลนะคะ
เพราะว่าใบไผ่มันร่วงใส่ วัน วันนั้นก็กวาดไปทีแล้วตอนที่ก่อนรำ
โอ้ไผ่นี่เขาเรียกไผ่อะไรเนี่ย
ฮะ ไผ่ลวก
ไม้ลวกไม้ลวก
ผไผ่ลวกไผ่ลวก
มันไม่เหมือนบ้านเรานะ
เออ ไม่เหมือนเนี่ยดูเห็นไหม
อันนั้นมันไม้สร้างไผ่
ที่รอย รอย รอยเขากินหน่อไม้กันเห็นไหม
อืม
เห็นไหม กองกันเต็มเลยเห็นไหมเขากินหน่อไม้กัน
เออ อันนี้ไม้ลวกเนาะบ้านบ้านที่บ้านมันเป็นไม้สร้างไผ่
โอ้โฮ ไม้ลวก
เออกวาด
เหรอ อันนี้ อ
ให้สะอาด
อ่า หน่อไม้มันอร่อยนะ
อร่อย อร่อย
อืม หน่อไม้เนี่ยอร่อย
อันนี้หน่อไม้ลวกไงที่ปลาซอ
อา
เพราะว่า
ต้มน่ะ
ไผ่พวกเนี้ยมัน
นี่เห็นไหม หน่อไม้เห็นไหม เห็นไหม
ไผ่พวกเนี้ยมันช่วยยึดดินนะพี่แดง
เห็นไหม เห็นไหม
มันช่วยยึดดินนะเนี่ย
นู่นน่ะ หน่อไม้เห็นไหม
โอ้ นั่นนั่นนั่นมีหนอ
อืม
เออโอ้
มีหนอ
มีหน่อเยอะเลย
ถ้า ถ้าไม่มีกอไผ่ดินพังหมดเนี่ย
มี 5-6 หน่อก็กินได้แล้วน่ะ
อืม
ใช่ใช่
ใช่ เนี่ยเห็นไหม
ต้มจิ้มน้ำพริกอร่อย
โอ้โฮ จิ้มน้ำพริกเป็นไง
ถ้าถ้าถ้าไม่มีกอไผ่ดินพังหมด
ดินพังหมดใช่ไหม
ไม่อยู่หรอก
หน่อเขาใหญ่สวยจังเลยเนาะ
เออ นี่
หน่อไม้ลวกที่อื่นเขาไม่ไม่สมบูรณ์แบบนี้นะ
ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมอันนี้เขาโอ้โฮ
ใช่อันนี้สมบูรณ์ลำใหญ่มากเลย
ไม่ต้องพูดถึง อื้อฮือ นี่เหรอ
อู้นี่นะคะเหมือนเหมือนน้ำตกเลยนะคะบรรยากาศ
สวยงามไหม อ่าตรงนี้เป็นน้ำตกแล้วไปหาปงหาปูอยู่ตรงนั้นมีเลย
มาตรงนี้แล้วเย็น
มันล่มดี
ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นน้ำ น้ำไหลลงมาเป็นคล้าย ๆ เป็นลำธารอะ
อืมค่ะ
มันล่มดี
คล้าย ๆว่ามันกักอยู่ มันร่ม ก็มีปูมีอะไร
มันล่ม
นี่ถ้าจัดนี่นะพี่แดง
อา ฮะ
จัดสวนหย่อมสวยๆอย่างนี้นะ
ก็นี่ไงเขาก็จะ เขาเทตรงนี้มาแล้วไง เขาก็จะทำ ตอนนี้เขารอให้องค์ปู่เสร็จเนี่ยต่อองค์ปู่เสร็จแล้วก็
แค่นึกก็
ก็จะมาทำตรงนี้หมดเลย
ว้าวแล้วนะคะ
แล้วเหรอ
เออ ทำแล้วก็จะมาทำลานตรงนี้ให้กว้าง แล้วก็จะเอามาตั้งแล้ว
อืม
เห็นไหม
ก็ดีมันได้เป็นที่รวมกลุ่มของ YouTube บ้างไอคนที่ว่ามันมันไปไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อา เห็นไหมเนี่ย อาไปไม่ได้ใช่
ได้รวมกลุ่ม ไปนู่นบ้าง มานี่บ้าง
อืม ใช่
เหมือนผมอะเที่ยวไปเที่ยวมา
อื้อฮือ
เวลาเอ่อ
ขยันจริงเนาะ
เวลามีงาน
เออ
อา
ใหญ่ ๆ แล้วก็ไป
ดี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 
พอมีงานใหญ่ก็ไปเนาะ งานเล็กก็มานี่
ถ้าไม่มีงานแล้วมานี่
อืม
มานี่ก็ให้มันมีเพื่อนบ้างนี่มามีแต่ประสอ
อ๋อ โอ๊ย นี่มันมี ต่อไปนี่จะคึกคักกว่านี้อีก
เฮ้ยป้าตอไม่อยู่ป้า
ใช่
อืม
ตอไม่อยู่ไม่มา
เหรอ
เพราะมาแล้วไม่ได้กินอะไร
อ๋อ มาแล้วอดเนาะ
ใช่
อื้อฮือ
ฝากท้องไว้กับป้าสอนะคะ
ใช่ มาแล้วอดข้าวอีก
สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ
ไม่ได้กินไง
อื้อฮือ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไง
สวยจังเลย
สวยนะ
สวย
โอ้โฮ แล้วทำคันธนูเป็นไง โอ้โฮ เนี่ย
เหมือนไม้ดัด
อะคลิปนี้ก็ขอ
มันแข็งแรงดีนะพี่แดง
เนี่ย
โอ้โฮ นี่จับจับตรงนี้สุดยอดเลยเนี่ย
มันไม้ดัดเลย
เออเป็นมันเป็นไม้ดัดน่ะ
เนี่ย
เหมือนไม้ดัด
เนี่ย
เนี่ย
เนี่ย อันเนี้ยคุณไปทำไม้ตะพด
โอ้โห
เออ
ไม่ ๆ ทำไม้ที่ว่ากระเท้าที่ว่าคนแก่เขาจะใช้กัน
เหรอ
อ๋อ
เออนี่เห็นไหม
เออใช่
เนาะ
เห็นไหม
สวยสวยดีนะ
จะทำไม้ดัดเลย
เห็นไหม
สวย
เออ มีที่จับเนี่ยเป็นจับเลยคุณเนี่ย
เออให้จับเลยนะ
เออ เห็นไหม เป็นไม้ เป็นไม้กระเท้าอะ
ใช่ใช่
สำหรับคนแก่
ใช่ใช่ใช่
คนแก่ใช่
เออใกล้จะได้ใช้แล้วล่ะ
ยัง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 
ยังเหรอ
อย่า
ยังยัง
อ้าว
พึ่งเลยอย่าพึ่งเลย
ยัง
เหรอ
ยังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอา เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
เออขอขออีกสักยี่สิบปีนะ
เหรอ โอ้โฮ 20 ปีมันนานไป
เออขออีกสักยี่สิบปี
มันก็นานไป
อืม
เนี่ยกระเท้าเวลาเดินไปไหนมาไหนลงบันดงบันไดเนี่ย
นี่นะมันสวยนะ
อ้าว มันสวยนี่มันจับได้เลยอะ
เนี่ยตัดเลย
ใช่ ๆโอ้โฮงามเลยเนี่ย
ถ้าเราไปดัดอีกหน่อย
น่ะ
เออ
ลมควันแล้วก็ดัดได้
ดัดได้
แล้ว แล้วทำให้สวยๆเนาะ
โอ้โฮ
แล้ว
นี่ที่เขาเอาอันนั้นมาพันพันแล้ว
งามเลย
เนี่ยพี่แดง
ก็
ฮะ
แล้วเอาก็เอาสตางค์แดงอ่ะ
อา
มาแปะ
โอ้โฮ เป็นไง
สวยเลย
งามไหม
มีค่า
งามเลยล่ะรับรองได้
อ้าว
อันนี้เขาดัดธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อะ นี่นะครับ FC
เฮ้ยถ้าภูกินอะไรเข้าไปวันนี้
โอ้โฮ อืม
เหรอ
จริง ๆ เขาน่าจะทำทุกวันนะเนี่ย
เออ ดีดีดีกวาดกวาดซะ
อา อื้อฮือ
ถ้าได้เลขอะไรคืนนี้ก็บอกกันบ้างแล้วกัน
อื้อฮือ
เออถ้าผมไม่มาโทรมานะ
นี่นะครับ FC ก็
อ่ะ โอ้เขาไม่ได้ฝังนะต้นนี้แค่ค้ำเฉยๆ
คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
ทำ
ค้ำค้ำเฉยๆ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับเนาะ FC นะครับ
ขยับได้
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ